ผู้นำที่นักเลือกตั้งอิจฉานะคะป๋าเปลวเริ่มต้นกันที่บอกว่านายกอนุทินนี่รอบจัดสมราคาคุยที่บอกว่า you know me little go ซะจริงๆทรัมป์คงนึกว่าอนุทินก็แค่หนงเกี้ยประเทศไทยก็แค่เบี้ยในกระดานจะเคลียร์ไปทางไหนก็ได้ไม่มีน้ำหนักในสายตาสหรัฐสักเท่าไหร่วันศุกร์โทรมาคุยกับนายกอนุทินหวังเบ่งบารมีสงบศึกไทยเขมรคุยเสร็จก็โพสต์ลงทรูธโซเชียลของเขาว่าเมื่อเช้ามีการสนทนาที่ดีมากกับนายกไทยและนายกกัมพูชาเรื่องการปะทุขึ้นอีกครั้งอย่างน่าเศร้าของสงครามดำเนินมาอย่างยาวนานทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะยุติการยิงทั้งหมดโดยมีผลตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไปและกลับไปสู่ข้อตกลงสันติภาพดั้งเดิมที่พวกเขาทำไว้กับผมอันนี้คือข้อความที่ทำโพสต์นะคะแต่ปรากฏว่า รุ่งเช้าวันเสาร์ค่ะนายกอนุทินนายกรัฐมนตรีของไทยค่ะได้มีการโพสต์ Facebook เป็นภาษาอังกฤษทันขวัญใจความก็คือบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์อุบัติเหตุริมถนนอย่างแน่นอนประเทศไทยยังคงดำเนินการทางทหารต่อไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่าไม่มีอันตรายหรือภัยคุกคามใดๆต่อแผ่นดินและประชาชนของเราอีกต่อไปผมขอชี้แจงให้ชัดเจนการกระทำของเราในเช้าวันนี้ได้แสดงให้เห็นแล้วการกระทำของเราแสดงให้เห็นแล้วคืออะไรป๋าเปลวถอดคำพูดบอกว่าก็คือกูไม่แคร์ที่จะมาสั่งให้กูหยุดยิงไปนั่งโต๊ะเจรจาอย่างที่นายกอันวารับคำสั่งมาประกาศให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงตอนสี่ทุ่มนั่นน่ะปรากฏว่าไม่มีใครให้น้ำยาทรัมป์ไทยเขมรถล่มกัน ตั้งแต่หัวค่ำจนรุ่งเช้าอีกวันและอีกวันเรื่อยๆถล่มจนมันเข็ดไปเจ็ดชั่วโคตรนั่นแหละยิ่งทรัมป์โพสต์ว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดเป็นอุบัติเหตุก็ชัดแหละว่าทรัมป์มีนอกมีในกับเขมรฮุนเซนถึงขั้นส่งมือชำนาญการด้านโดรนสังหารไปช่วยเขมรถล่มไทยก็แต่ไม่ว่ากันเรื่องมหามิตรเฮงซวยจดใส่บัญชีหนังหมาไว้ได้แต่ที่ว่าเหยียบกับระเบิดเป็นอุบัติเหตุเป็นคำพูดที่บัดซบที่สุดนอกจากจะไม่ให้เกียรติทหารไทยแล้วยังเท่ากับสนับสนุนให้เขมรใช้ทุ่นระเบิดกับไทยได้เป็นเรื่องปกติการโต้กลับของอนุทินโดยไม่งองอเป็นกุ้งให้กับทรัมป์พร้อมยืนยันไม่หยุดยิงไม่เจรจากับเขมรจนกว่าจะรู้สึกว่าไม่มีอันตรายหรือภัยคุกคามใดๆจากเขมรต่อแผ่นดินและประชาชนของเราอีกต่อไปแบบนี้ไม่ทำให้ไทยเสื่อมแต่ทรัมป์เสื่อม แล้วหลังจากนั้นค่ะบทความป๋าเปลวก็ยกสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาเรื่องไอซิสนะคะเรื่องในซีเรียขึ้นมาแล้วก็ประเด็นนะคะที่ทรัมป์เองนะคะก็ ไม่มีน้ำยาในสายตาสำหรับการเจรจาสันติภาพในตอนนี้นั่นนะคะและสุดท้ายค่ะป๋าเปลวบอกว่าตอนนี้นะเสียงบ่นนี่เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นบอกอ้าวเอาให้จบๆนะหรือแม้กระทั่งเมื่อไหร่จะจบสักทีตั้ง เจ็ดแปด วันแล้วกลับเข้าบ้านไม่ได้ไปทำมาหากินก็ไม่ได้ป๋าเปลวบอกคนไทยที่เอาใจยากนะทหารไม่ลุยก็ว่ามีนอกมีในพอลุยก็บ่นว่านานไม่จบสักทีงั้นเอางี้วานซืนเจ๊ฟองสนานจามอนจันทร์เอาที่อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีดูดวงประเทศเขมรแล้วฟันธงไว้มาโพสต์ป๋าเปลวบอกขอหยิบมาโพสต์ต่อแล้วกันค่ะโหนฟันธงลักษณ์โหราธิบดีบอกว่า พังทุกทางแพ้ทุกทิศในไม่ช้า เร็วสุดก่อน ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด ดาวตัวตนประเทศ จรมรณะ ดาวมฤตยูจรเข้าเรือนอรินะคะ ทหารผู้กล้าสู้สุดใจ ทุ่มทุกยุทธศาสตร์ ชาวเหล่าชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ แรงเชียร์สนับสนุนทุกๆช่องทาง หลังมีนาคมปี หกเก้า ไปถึงพฤษภาคม และยาวๆไปประเทศตามดวงนี้ค่ะป๋าเปลวทิ้งท้ายค่ะ บอกว่าโหราเขาว่าอย่างนี้ จริงแท้ขนาดไหนก็ต้องไล่ตามวันเวลาที่เขาบอกพิสูจน์เองสำหรับผมพิสูจน์ง่ายๆ จบช้าจบเร็วดูที่กำหนดวันเลือกตั้ง เลือกตามกำหนดแสดงว่าจบเร็ว ถ้ายังไม่มีกำหนดเลือกแสดงว่ายาวไป บทความป๋าเปลวสีเงินคนปลายซอยค่ะ
ค่ะ ส่วนในช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะ คุณผู้ชมมีข่าวค่ะ จากที่มีการจัดงานที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ที่ บี ซี ซี Hall มีการจัดงาน The Royal Angel Well Award สองพันยี่สิบห้า ซึ่งบริษัทสมุนไพรไทยหงไทยจำกัดค่ะ ได้เข้ารับ สาม รางวัลเกียรติยศระดับประเทศนะคะ แล้วก็มีคุณเก่งธีรพงษ์ระบือธรรมผู้บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทสมุนไพรไทยหงไทยจำกัด เป็นผู้เข้ารับรางวัลด้วยค่ะซึ่งรอบนี้นะคะ บริษัทหงไทยเนี่ยคว้าไปทั้งหมด สาม รางวัล รางวัลเชิดชูองค์กรที่สร้างผลกระทบเชิงสังคมและชุมชนอย่างโดดเด่น มีระบบวัดผลชัดเจน และได้รับการยอมรับจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายนอก Power Impact Excellence Award รางวัลที่สองค่ะ Human Capital Leadership Award นะคะ รางวัลสำหรับองค์กรที่พัฒนาทุนมนุษย์อย่างเป็นเลิศ ทางด้านการรักษาคน ความผูกพันของพนักงาน การพัฒนา Talent และก็ Succession Plan ส่วนรางวัลที่สามค่ะ Iconic Growth Leader Award มอบให้ผู้นำที่เป็นพลังสำคัญ เป็นเบื้องหลังความสำเร็จขององค์กร มีวิสัยทัศน์และก็ความกล้านะคะ ในการที่จะ สร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด ยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับวงการธุรกิจและพัฒนาเด็กและเยาวชนไทย คุณเก่งธีรพงศ์ค่ะ ผู้บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทสมุนไพรไทยหงไทยจำกัด ท่านก็กล่าวบนเวทีหลังรับรางวัลนะคะ บอกว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้รับเกียรติและได้รับความเชื่อมั่นในความคิดจากคนตัวเล็กๆ ที่ให้ตนเองมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้สิ่งหนึ่งที่เรายังยึดมั่นและปฏิบัติต่อไปก็คือ เราต้องการสร้างความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในสังคม เพื่อให้พนักงานทุกคนนั้นมีคุณค่าเทียบเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะนำสิ่งดีๆนั้นนะคะไปดูแลเด็กยากไร้ที่ไม่มีโอกาสและด้อยโอกาส ซึ่งก็ได้ลงไปหาเด็กยากไร้ให้เกิดความเท่าเทียมเช่นกันค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยทางหงไทยเองก็มีโครงการนะคะ โครงการช่วยเหลือเด็กยากไร้ ซึ่งหนึ่งปีของสาขาหงไทย จะช่วยเหลือเด็กยากไร้สิบราย ก็ช่วยติดต่อกันมาห้าปี รวมแล้วก็ห้าสิบรายค่ะ อย่างตอนนี้มีทั้งหมดสี่สาขาก็จะช่วยเด็กยากไร้ได้สองร้อยราย ซึ่งตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปีที่สองค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่มีความยากลำบาก ความหมายก็คือมีการตั้งเป้าไว้ว่าจะช่วยกันห้าปี ตอนนี้ดำเนินมาถึงปีที่สองแล้วในการที่ช่วยเหลือนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีทั้งการเติมเต็มช่องว่าง มีการแบ่งเบาภาระหน้าที่นะคะ มีการแบ่งเบาภาระกับเรื่องของเด็กค่ะแล้วก็ มีการจัดทำโครงการที่ตั้งใจมานานมากว่า
ครับผมในนามบริษัท จำกัดนะครับวันนี้รู้สึก
จะดำเนินการเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะมาก เพราะว่าพอพร้อมแล้วก็จะทำให้โครงการเด็กยากไร้นี้เป็นโครงการหนึ่งที่หงไทยอยากคืนกำไรสู่สังคมเพื่อให้เด็กๆไม่อดอยาก แล้วก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้โครงการของหงไทยนั้นให้ทุนทุกเดือนแล้วก็ให้ตลอดไปจนกว่าเด็กเหล่านั้นจะไม่ยากไร้ วันนี้หงไทยก็กำลังหาทุกวิถีทางนะคะ เพื่อลงไปช่วยคนไทยที่ขาดโอกาส และการทำโครงการนี้ก็เป็นความสุขของการได้ช่วยเหลือด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการดีๆของทางหงไทยค่ะ แต่ว่าล่าสุดคือเป็นงานรับมอบรางวัล สาม รางวัลอันทรงเกียรติยศระดับประเทศนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะหงไทยผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่คนไทยภูมิใจ
ค่ะ
แล้วก็ได้กำไรแล้วนะจากผลิตภัณฑ์นะคะก็มีการคืนกำไรสู่สังคม เป็นโครงการที่ดีค่ะ สนับสนุนกันได้ต่อเนื่องเลยนะคะ